ยินดีต้อนรับกลับสู่ Drive Zone วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาพบกับรีวิวแบบละเอียดของ Suzuki Ravi ปี 2025 รถกระบะที่ยังคงได้รับความนิยมในหมู่เจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก และผู้ขนส่งในปากีสถาน ด้วยความคุ้มค่าราคาไม่แพงและออกแบบมาเพื่อการใช้งานจริงเป็นหลัก เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลยครับ ซูซูกิ ราวี 2025 ยังคงรักษารูปทรงลาคลีนคลิสที่ดูเหลี่ยมๆ ซึ่งเน้นเรื่องฟังก์ชันมากกว่าความสวยงามด้านหน้ามีการปรับโฉมกระจังหน้าเล็กน้อยยกให้ดูทันสมัยขึ้น ส่วนไฟหน้ายังคงเรียบง่าย และทนทานเหมาะกับการใช้งานในชีวิตประจำวันล้อเหล็กขนาด 13 นิ้วให้การยึดเกาะถนนที่ดีทั้งในเมือง และพื้นที่ชนบทตัวรถมีขนาดกระทัดรัดเหมาะสำหรับถนนแคบๆ และพื้นที่การจราจรหนาแน่น ส่วนกระบะด้านหลังก็แข็งแรงและกว้างขวางรองรับน้ำหนักได้ดีโดยไม่เสียสมดุล ในด้านสมรรถนะ ราวีปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบขนาด 796 ซีซีแม้ไม่แรงมาก แต่ก็เพียงพอสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ ระยะสั้นระบบเกียร์ธรรมดา 4 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้นุ่มนวลและประหยัดน้ำมันพอสมควร โดยเฉลี่ยทำได้ประมาณ 12-14 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับน้ำหนักบรรทุก และสภาพการขับขี่ถึงจะไม่ใช่รถสำหรับขับทางไกลแต่ก็เหมาะมากสำหรับการขนของในเมือง ด้านภายในห้องโดยสาร ภายในออกแบบมาอย่างเรียบง่ายเน้นใช้งานจริงเบาะหุ้มไวนิลแผงหน้าปัดธรรมดาและพื้นผิวที่ทำความสะอาดได้ง่าย ไม่มีความหรูหราแต่มีสิ่งที่จำเป็นสำหรับการใช้งาน มาตรวัดความเร็วแบบอนาล็อก กระจกมือหมุน และระบบระบายอากาศพื้นฐานมีพื้นที่วางขาเพียงพอสำหรับผู้โดยสาร2คน และมุมมองในการขับขี่ที่ดีสำหรับในเมือง เรื่องของราคา ซูซูกิ ราวี 2025 ยังคงเป็นรถกระบะที่ราคาย่อมเยาที่สุด ในตลาดราคาจากโรงงาน ในปากีสถานอยู่ที่ประมาณ 1.8 ล้านรูปีแต่ราคาจริงอาจแตกต่างกันตามพื้นที่ และค่าบริการของดีลเลอร์ ด้วยต้นทุนการดูแลรักษาต่ำอะไหล่หาง่าย และราคาขายต่อดีทำให้คุ้มค่าสำหรับผู้ที่ต้องการรถใช้งานสำหรับธุรกิจขนาดเล็ก จบแล้วครับสำหรับรีวิว ซูซูกิ ราวี 2025 อย่างละเอียดถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่อง Drive Zone เพื่อรีวิวรถ และอัปเดตข่าวสารรถยนต์ที่คุณไว้วางใจ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ครับขับขี่ปลอดภัยนะครับ